สวัสดีค่ะทุกคนครัวบ้านแสบนะคะ วันนี้แสบจะมาทำไอศครีมอะโวคาโดกันค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีเนี่ยนะคะ เป็นนมหนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็อะโวคาโด อะโวคาโดวันนี้เราซื้อมาในราคา สิบเอ็ด บาทนะคะ สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ ตังค์ แสบจะใช้เป็น อิควลสองซองค่ะ แล้วก็ตัดรสด้วยเกลือ ถ้าเกิดว่ามันไม่หวานหรือว่ายังไงก็คือปรับแต่งเอานะ แต่แสบจะเพิ่มเป็น อิริทิทอลคือหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาพอ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นมหนึ่งกล่องพอ เพราะว่าทำกินคนเดียว อะโวคาโดครึ่งลูกก็พอค่ะ ลูกค่อนข้างจะใหญ่เกลือ จะใช้เป็นนมพิทาชิโอหรือว่านมอัลมอนด์ก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าวันนี้ไปเจอโปรนมตัวเนี้ย ในราคาชิ้นที่สอง หนึ่งบาทก็เลยซื้อมานะ เพิ่ง เพิ่งลองเหมือนกัน ครั้งแรก อะโวคาโด ปกติจะใช้เป็นพิทาชิโอนะคะ หรือนมอัลมอนด์ ครั้งนี้เราต้องลอง หนึ่งช้อนพอนะ เดี๋ยวมันจะหวานเกินปั่นเนียนได้ที่แล้วนะคะ เราก็นี่เอามาเทใส่ภาชนะเลยค่ะ หอม มันเป็นนมมะพร้าวเนาะ มันก็หอมหอมได้เกือบหนึ่งแก้วนะอุ้ยหกทุกคนได้อืมอร่อยอ่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้เย็นกัน นี่นะคะ เราจะใส่ไว้ประมาณ สองชั่วโมงค่ะ หรือสามชั่วโมงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราก็นี่ค่ะ น้อยติมของเรานะ ไอติมอะโวคาโดที่เราทำไว้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ยังไม่ค่อยแข็งดีนะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะ อืม อร่อยค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ขนมหวานคีโตง่ายๆค่ะ ไอศครีมอะโวคาโด ขอตัวไปกินไอศครีมก่อนนะคะ